เอวข่อยเป็นหยัง
สวัสดีครับ วันนี้มาซื้ออีกเจ้าหนึ่งนะครับ
ท่านบ่ค้านเสาปูนเฮียเขาบอก
เจ้าที่สอง
บ่แก่โซข่อยมาก็จักสิเป็นจังไดเด้อ อาทิตย์พิการหรืออาทิตย์เป็นหยัง
แต่กี้ น่ะซุมข้อยก็เคยขึ้นไปยกอยู่
ครับ
โอ้ยเศร้าเลยบาดบ่ขึ้นเลย
ตั้งแต่หันมาซุมข้อยก็บ่อยากขึ้น มันเจ็บเนี่ยแหม
มันบ่เก็บนะบ่คุ้มเลยไปฉีดยามัน
นี่ครับเครื่องซักผ้านะครับ
กำไรฉีดยาเบิดแล้ว
300 380ว่าโอ้โหจะว่า
อันนี้ถังใหญ่ครับถังใหญ่ นะครับ8 กิโล รุ่นนี้ก็ซ่อมขายได้8 กิโล ถังเดียว
เสียเสียเลย
นี่ก็เป็น
นี่แหละ
ตู้เย็น ครับ
เราเอาให้ตู้เย็นแล้วบัดเราไว้โทรทัศน์เครื่องหนึ่งเรื่องไป เดี๋ยวว่าซั่น
นะครับอันนี้ก็ตู้เย็นรุ่นเก่านะครับ
เชือกขึ้นได้ก็เอาลงมาอยู่ตั้งไว้ก็
เครื่องซักผ้าถังหนึ่ง
สิลงมาแล้วบัดสิค่อยไหลลงมานะ บันไดมันจะ เนิ่นอยู่ดอก มันบ่ทัน จังไดบัดนี้ ไปลูดลงมาเลยบัดนี้
ยากว่าซั่นเด้อ
ฮะ ว่าเบิ่งคอมมัน คอมเป็นมีเนียม
มีเนี่ย เขาไปไม่เดียว
มีเนียมอยู่
ไม่ทำเครื่องซักผ้า
รุ่นใหม่เป็นมีเนียม ให้ในแต่รุ่น
คือซ้ำเครื่องซักผ้า
มันก็เฮ็ดไปคือว่า
หันติ๊กสีได้อยู่นี่ รุ่นนี้500ยังได้
เอาไปโอ้ยบ่เอาเด้อพี่แนวสิมันก็ บ่ไหลเนาะ
เอาเจ้าก็ซื้อแต่ถูกมา
ซื้อรุ่นนี้จะซื้อเถือกมารถเอาคันรุ่นนี้แพงจังสิจะขึ้นให้เขา รุ่นนี้สิรุ่นเก่าๆ
ตีใส่เครื่องซักผ้าเลยล่ะ
อันนี้เครื่องเล็กนะครับ
คือบ่ได้
แต่ว่าข่อยก็บ่ได้ข่อยก็ดึงให้ซื่อๆเทื่อได้เทื่อบ่ได้หั้นนะ
ส่วน มากเป็นมีเนียมนะครับรุ่นนี้ครับ ใครที่แกะทองแดงครับ
พยายาม ตัวสิ
ทองแดงมีแต่ ตัวนี้นะครับ นี่เป็นคอมสีฟ้านะครับสติกเกอร์สีฟ้าแบบนี้
ตีเป็นเครื่องซักผ้าเด้อ
มีเนียม
ตีสามเทื่อ
ถ้าเป็น ประเภทสีมันจะมีสีเหลืองนะครับ
มีเครื่องซัก บาดตั้งแต่ซื้อมาที่ใด
ถ้าสีเหลือง
บ่ข่อยก็บ่ได้ข่อยก็
หรือสีเขียว
กันบ่ได้ฮอด400เด้
นะครับ ก็จะเป็นทองแดงนะครับ แต่นี่มันเป็นสติกเกอร์สีนี้
เจ้าต้องซื้อ
ไม่เชื่อก็ลองไปผ่าดูครับ
แต่มันซื้อซะมันได้มันดีตายเนาะ
เนี่ยครับ ทองแดงก็มีแต่นี้ครับ
ว่าจังได
ส่งมานี่นี่ครับ
มันซื้อสั้นมาได้ก็ดีสิตายแล้วยังดีอยู่เนาะ
ส่งมาช่องฟิตนะครับ
ข้านเว้ามันหาลังเที่ยว่าอยากจ่าขา
นี่ครับเอามาช่องฟิตนี่
ก็
ครับอันนี้ก็เป็นเหล็ก ไม่มีทองแดง นะครับนี่ครับนี่ทองแดงก็มีนี่ครับ
300ก็บ่เอา350ก็ค่ากำไรก็ได้เอา400ใส่ดึงโทรทัศน์โทรทัศน์สวรรค์
นี่ครับ ก็มีล็อกทองแดงเลย มันอาจจะปนกันทองแดงเนี่ยโล่นี่แต่มันตัวน้อยมันเบา รุ่นนี้ <laughs> ตีแต่มันน้อย มันก็เลยแพงบ่ได้
ครูบอกครูเจี๊ยบบอก เอา ขี่โม่ไปขี่โม่ไปถึงได้เลยเนี่ย
มันไปตีมันบ่ได้นะ เฮาไปซื้ออยู่เข้ามาแหม อันนี้โลละ ข่อยเอาให้เจ้า 250 300 สิ มันก็ว่าบ่นั่นนำเฮาเด้
บ่
มันว่าซื้อมาแล้วมัน